เกิบบ่ใส่ลูกหลา มาใส่รองเท้า โอ้ย ฮ้อน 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 มา มา ฮ้อน เอ้ย ฮ้อนลูก ฮ้อน ไปแม่แดง ไปอยู่หม่องเจ้า โอ๊ย มันก็นะ แท้ฮะ ตีแดงมันก็นะ ห่วย อย่าโยนไป อย่าโยนไป โยนกลับขึ้นมาหุ่น ปึ๊บ นั่นโยนนั่นสิ โยนกลับขึ้นไป เออ นั่น พากันอยู่พุ่นหมดแม่ บ่พากันหน่อยไปใส่น้องพอนะ โอ้ย พอแล้ว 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 บ่โยน บ่โยน ไป นั่น แอะ แอะ นั่น เย้ย ปัดมือออก นี่ ปัดมือ ออก ไป ไป มาพี่ มา เออ พุ่นละช่างไง ซ่อมมอไซค์ แสงจันทร์ฉายส่อง อย่าซ่อมรถสิลูก อย่าซ่อมรถ โอ้ย น้องเพชรซ่อมรถ เจอ เจอละดึง <coughs> เจอละดึงหนึ่ง เจอละดึง เจอ เจอละดึง ตัดหญ้าข้างๆ ให้เห็นไหม เราคันแข้ว ให้ตัดก็บ่ตัดหมด อย่าขึ้นน้องหลา อย่าขึ้นเด้อ มันสิตก เออ โน โน นะลูกนะ มันจะตกนะคะ เออ โอเค เล่นได้ ว้าย ว้าย <laughs> ว้าย สั่ง <laughs> เออ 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 สั่ง สั่ง โอ้ย สั่งหลาย เออ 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 ซ่อม เอา เอา สั่ง <laughs> อันนี้น้องเพชรได้ไหมคะ น้องพลอย เอา เออ หายซะเนาะ เจียงมือเพิ่น เอา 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 ซ่อม ซ่อมลงไป ซ่อม ตีเบิ่งล้อรถ ตีเบิ่งล้อรถนี่ ตีล้อรถ ล้อรถที่ไส เออ ตีเบิ่ง ตีเบิ่งเลย เออ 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 อ่ะ เขาเรียนรู้จ้าพี่น้อง ช่วงนี้เขาเด็กแค่นี้แหละ เราก็ดูเอาว่าเขาสิอิหยังเป็นหยังบ่ อันตรายบ่ แต่จังซี่เขาก็พอรู้เรื่องอยู่ อ่ะ นี่ไง นี่ไงยางรถอ่ะ นี่ไง นี่ไงยางรถ หนูก็ตีตรงนี้นี่ ป๊อก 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 นี่ไง หนูเช็ค เช็คยาง เช็คยาง ไปเช็คล้อหน้าด้วย เออ ยางรถอยู่ไหน ยางอ่ะ ยางรถอยู่ตรงไหน ยางรถอ่ะ เอ้า